เอะไรนะมันเียบเลยเนี ia, ่ยเพลงนี้อะเกิดของด้วยกันน่ะเวากร้องไม่อยากร้องับคนในบ้านอ่ะเร็วเฮ้ยนี่เอานะเร้อมนะพเริ่ม a อะพี่ได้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 พี่อ๊เลยคนวเผมสั้นไปผมสั้นไป มัน <Net> <hertz> ตันไปเอดอได้ครับพี่กดจได้ไหมครับใช่แล้ว เพลงเพลงนี้เป็นบันดาลตัวแทนจะใจขเราที่ชื่น 好啦，好嘞，那打呀。 เข้าไวไปพบกับใจของเราสักทีส่งต่อแปลงนีรักและรักให้คนจะนบกบกรายินให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จะรักจะโง อยู่สามคนใช่ปะเจันทร์อีกคนใช่ปะขอขอจอดได้ไหมครับเจนนีแอนน์ร้องไห้ไปแล้วนะฮะนี่นี้เขาได้ยินไหมพี่อ้อคะเราตั้งตั้งใจปะไม่บอกพี่ที่ร้องไห้นี่คือร้องผิดใช่ไหมเจ็ร้องผิดใช่ปหมเออโอเคโอเคเอานะอย่ามองว่าฉันนะสามสี่อย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มีหัวใจไม่มี มั่วพี่อะคนละหนูหนูก็มัวเหมือนกันพี่มหนูต้องร้องสูงอะเฮียแต่หนยต้องร้องต่ำอย่ามองว่าฉันอย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มีหัวใจหนูไม่มีหัหนูต้องขึ้นสูงหนูเปิดดิจริงจริงกดไม่ใช่ว่าเปิดแล้วปุ่มคีย์ไหนไงอย่ามองว่าฉันเป็นสิ่งไม่มีหัวใจไม่มีน้ำตา